อโยธยา เป็นเมือง เก่าก่อนที่จะมีกรุงศรีอยุธยา นะฮะเป็นเมืองต้นกำเนิดหลายๆอย่าง ผมจะสรุปให้ฟังว่าอโยธยาเป็นเมืองต้นกำเนิดหนึ่งต้นกำเนิดอยุธยากำเนิดกรุงธนบุรีกำเนิดกรุงรัตนโกสินทร์นั่นแหละ
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยอโยธยาคือเมืองต้นกำเนิดความเป็นไทยอ่ะที่พูดกันความเป็นไทยทุกวันเนี่ยขายความเป็นไทย
อืม
อะไรต่อมีอะไรต่างๆนานาเนี่ย
อืม
มันกำเนิดที่อโยธยา เพราะฉะนั้นอโยธยามันก็คือต้นกำเนิดของประเทศไทย มันสองตัวประกบกันอยู่คือความเป็นไทยกับความเป็นประเทศไทยต้นกำเนิดอ่ะมันอยู่ที่อโยธยาในสมัยกรุงศรีอยุธยาจริงๆเนี่ยหลังจากเกิดโรคระบาดไม่ใช่โควิดนะฮะเกิดอาการโรคระบาดแล้วเนี่ย
ครับ
สถาปนาเมืองชื่อเมืองขึ้นใหม่ว่าอยุธยา
อืม
เขาเรียกว่าถูกชาวต่างชาติเรียกว่าเมืองใหม่
อืม
นานาชาติเนี่ยเขารู้จักอยุธยาในแง่เมืองใหม่เพราะเมืองเก่าคืออโยธยาเขารู้
ครับ
มีแต่เราอ่ะไม่รู้เพราะเราถูกหลอกจากประวัติศาสตร์ไทยไง
อืม
หลักฐานมีไหมบอกมี ชาวเปอร์เซียคืออิหร่านทุกวันนี้เขียนด้วยภาษาอาหรับว่า เขียนถึงอยุธยานะว่าซาฮรินาวแปลว่าเมืองใหม่
โอ้นี่ตรงตัวเลย
เอกสารเนี่ยอยู่ในสมัยพุทธศตวรรษที่ 20 ประมาณพ.ศ. 1985 สมัยอยุธยาตอนต้นราวแผ่นดินเจ้าสามพระยา
ครับ
ต่อมาในแผนที่โลกฉบับเก่าสุดเมื่อพุทธศตวรรษที่ 21 ประมาณพ.ศ. 2000 ลงชื่อ ในแผนที่โลกว่า ซาลินาวเมืองใหม่
อ๋อ
ทำโดยชาวเวนิสเรียกอยุธยาด้วยคำอาหรับตามชาวเปอร์เซียว่าอิหร่านทั้งหมดเนี่ยหลักฐานเนี่ยไปเปิดดูได้ในหนังสือกรุงศรีอยุธยาในแผนที่ฝรั่งของคุณธวัชชัยตั้งสิริวานิชสำนักพิมพ์มติชนพิมพ์ครั้งแรก 2549 หน้า
ครับ
17 ไปเปิดดูได้
<chuckles>
คือจะได้รู้ว่าผมไม่ได้ว่าเอง
เขามีอยู่ในแผนที่
<laughs> มันมีอยู่ในหลักฐาน
ไม่ได้พูดลอยๆเออ
ให้ชัดๆนะ เพราะชื่อเมืองอยุธยากับอยุธยาก็มีความหมายต่างกันแต่เรามักจะปนกันนึกตีขลุมไปเลยว่าเหมือนกันไม่ใช่นะครับต่างกัน
อืม
อโยธยามีชื่อ ในศิลาจารึกว่าอโยธยาศรีรามเทพอโยธยาศรีรามเทพ
อืม
แปลว่าเมืองแห่งชัยชนะของพระรามองค์อวตาร ชัดเลยไหมยกพระรามขึ้นเป็นใหญ่เมืองของพระรามอโยธยา
ครับ
เห็นไหมว่าจะต่างกับทวารวดีเมืองของพระกฤษณะ
อ่า
ทวารวดีเนี่ยอยู่ลพบุรีละโว เมืองของพระกฤษณะ นี่
เมืองพระราม
อโยธยาเมืองของพระราม คนละมือคนละองค์กันเทวดาคนละองค์แต่ว่าอวตารจากพระนารายณ์พระวิษณุเหมือนกัน ทีนี้อยุธยาชื่อจริงว่าอะไร อยุธยานะเราเรียกอยุธยาชัดจนเคยตัวแล้วลืมชื่อเดิม
ชื่อเต็มเขา
ไปเถียงกันเรื่องทวารวดีมาจากไหนอยู่นั่นแหละ อยุธยามาจากชื่อเต็มชื่อจริงๆในเอกสาร ชื่อกรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา
นี่มาครบเลยนะกรุงเท
ให้มันชัดๆแปลว่าเมืองสวรรค์อันเป็นที่สถิตของพระกฤษณะและของพระรามคำว่ากรุงเทพก็คือเมืองสวรรค์
พทวารวดี ศรีอยุธยา อืม
คำว่ากรุงเทพนะต้นตอมันอยู่นี่อยุธยานี่แล้วมันส่งผลไปถึงธนบุรีและกรุงเทพเพราะธนบุรีชื่อเดิมว่ากรุงเทพเหมือนกันเอาชื่ออยุธยาไป
อืม
ความหมายของชื่ออยุธยาหมายถึงกรุงเทพ อยุธยานะ
อ่า
เป็นเมืองสวรรค์ที่สืบจากเมืองทวารวดีของพระกฤษณะ
และ
ที่ระโว
ครับ
และเมืองอยุธยาของพระรามที่พระนครศรีอยุธยา
อ่า
โอเคไหม เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นคำว่ากรุงเทพเนี่ยอย่าด่วนสรุปคิดว่ากรุงเทพปัจจุบันถ้าในเอกสารสมัยอยุธยาแล้วหมายถึงอยุธยา ก็คือกรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา กษัตริย์ เอาให้ชัดๆนะพระเจ้าแผ่นดินของอโยธยากับอยุธยา พระเจ้าแผ่นดินของกรุงอโยธยาองค์สุดท้ายชื่อรามาธิบดี
ใช่
แล้วเกิดกาฬโรคระบาด พระเจ้าแผ่นดินของกษัตริย์อโยธยาก็ย้ายศูนย์กลางจากที่เดิมมาที่ใหม่ที่หนองสโหนหรือปัจจุบันเราเรียกบึงพระราม
ครับ อืม
แล้วก็ถวายพระเป็นกษัตริย์ต่อไปเพราะฉะนั้นกษัตริย์องค์สุดท้ายของอโยธยาก็คือกษัตริย์องค์แรกของอยุธยา
อืมสืบเนื่องไหมสืบเนื่องกัน
เข้าใจไหม นี่คือความสืบเนื่อง
ครับ
ไม่เป็นไรถ้าใครจะบอกว่าไหนประวัติศาสตร์ไทยบอกว่าพระเจ้าอู่ทองเป็นกษัตริย์องค์แรก
พระเจ้า พระอู่ทอง
พระเจ้าอู่ทองเป็นชื่อในตำนานนิทานไม่มีตัวตนจริงนะครับ
อืม
ตัวตนจริงชื่อจริงมีจารึกจริงๆมี ตัวอักษรจริงๆเนี่ย
คือรามา
รามาธิบดี
ครับ
ชื่อจริงๆของพระรามาธิบดีว่าอะไรไม่มีใครรู้อาจจะชื่อพระเจ้าอู่ทองก็ได้วงเล็บแต่ที่นี้ในตำนานนะพระเจ้าอู่ทองนะเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มสุพรรณที่พูดภาษาไทย
อืม แต่พระรามล่ะ
พระรามเนี่ยเข้าใจว่าจะพูดภาษาเขมรด้วยซ้ำไป อโยธยามีพื้นที่ทางตะวันตกถึงหนองสโนวัดธรรมิกราชศูนย์กลางอโยธยาอยู่ทางฝั่งตะวันออกอยู่ทางสถานีรถไฟทุกวันเนี่ย
ครับ
แต่ว่าพื้นที่เนี่ยเขากว้างขวางเนี่ยไปถึงโน่นแหละไปถึง หนองสโนบึงพระรามอะไรนู่นแหละ พื้นที่มันก็กินหมดแหละทั้งอยุธยาปัจจุบันนี่แหละ พออยุธยาศูนย์กลางย้ายมาอยู่อยุธยาฟังมันย้ายมาอยู่ทางฝั่งตะวันตกที่ไอ้บึงพระรามหนองสโหนเนี่ยพื้นที่มันก็กินมันไปถึงเมืองอโยธยานั่นแหละ พื้นที่เมื่อถึงสมัยอยุธยาอโยธยาก็เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ไง
อืม
คุณเห็นวัดเรียงรายไหมนะตั้งแต่วัดมเหยงวัดกุดีดาวัดสมณโกฏารามเรียงรายเป็นตับเลย
ใช่
ชัดเจนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ทางตะวันออกตั้งเยอะแยะมากมายทั้งหมดทั้งแถบ เพราะเขานับถือไงความเป็นมานั่นเมืองเก่า ทั้งหมดเนี่ยถ้าใครนึกไม่ออกก็นึกถึงกรุงเทพกับฝั่งธนก็แล้วกัน
อ่า
จากพระเจ้าตากก็มาเป็นรัชกาลที่หนึ่งอ่ะ
ครับ
ก็ย้ายศูนย์กลางอ่ะที่เดิมแต่เมืองมันที่เดิมเพราะฉะนั้นคำว่าอโยธยาอยุธยาเนี่ย หนึ่งก็คือมันมักจะสับสนก็ไม่เป็นไรแต่ทำความให้ใจให้ความเข้าใจให้ดีเท่าว่ามาคนละเมืองก็แล้วกันอโยธยาเมืองเก่าอยุธยาเมืองใหม่ เพราะฉะนั้นความทรงจำของคนเนี่ยมันก็คุ้นกับอโยธยามันเมืองเก่าอ่ะ ถามว่าทำไมไม่รู้จักอยุธยา ทำไมไปเรียกเมืองใหม่ อยุธยาชื่อใหม่ไง
ไม่ค่อยชิน
ชื่อใหม่แล้วมันเป็นชื่อในพิธีกรรมอ่ะกรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยามันเป็นชื่อในพิธีกรรมอ่ะชาวบ้านเขาไม่รู้จักหรอก
อืม
ชาวต่างชาติที่เข้ามาก็ไม่รู้จักหรอก ไม่รู้อะไรเพราะเขาใช้ในพิธีกรรมแค่นั้นให้พราหมณ์ทำพิธีให้พระสงฆ์สวดมนต์แค่นั้นเอง มันไม่ใช่มาเขียนประกาศหรือออกไอทีวีนี่เพราะฉะนั้นมันไม่มีใครรู้หรอกคนทั่วไปไม่รู้หรอก รู้แต่เฉพาะภายในเฉพาะพราหมณ์พระสงฆ์แล้วก็ขุนนางเจ้านายไม่กี่คนเยอะนี่หน่อยเพราะคนทั่วไปจะคุ้นกับชื่ออโยธยาอย่าเทียบกับปัจจุบันปัจจุบันเราคุ้นเคยคำว่าอยุธยาไปแล้ว
อยุธยามากกว่า
เราถูกทำให้สูญหายในอโยธยาเพราะฉะนั้นคำว่าอโยธยาอาจจะไม่คุ้นหูแต่ย้อนกลับไปถึง 500-600 ปีเนี่ยเขาคุ้นหูอโยธยามากกว่า ถามว่ารู้ได้ไงว่าเขาคุ้นฝรั่งมันยังเรียกโยเดียเลย
เออโยเดียนี่คือมาจากคำ
โยเดียมันมาจากอโยธยา
อโยธยา อ่าแล้วก็เรียกมายาวเลยนะ
ทำไมมันไม่เรียกยุทธเดีย มันเรียกโยเดียเห็นไหมเล่า
เออ เออ
เดิมทีเนี่ยในหลักฐานเนี่ยผมก็มาจากไอ้หนังสือไอ้นี่แหละแผนที่เก่านี่แหละ เขาเรียกโอเดียด้วยซ้ำไป
โอเดีย
โอเดีย จากโอเดียมันเขาเขียน
เป็นโย
O แล้วก็ DIA
อืมอืม
แล้วมันก็กลายมาเป็นโยเดีย
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง